ธรรมของเรานะคะ มโนสุจริต วจีสุจริต กายสุจริตอยู่ตรงนี้ อยู่กับปัจจุบันนี่แหละ มันจะคิดได้สติปัญญามันจะดีขึ้นนะคะ ปัจจุบันนี่แหละ อดีตเราก็ลืมไปซะนะคะ นำมาเป็นบทเรียนสอนใจแล้วก็ลืมอย่าเก็บมาคิดคุ้นคิดอยู่ตรงนั้นไม่ได้ คิดแต่เรื่องอดีตมันเจ็บหัวนะ โหยหาแต่อนาคตว่าเราจะรวยจะสวยจะหล่อจะทำวางแผนยังไง คิดเรื่องอนาคตมันก็จะเจ็บหัวนะ ลูกๆทั้งหลายบอกแม่หนูปวดหัว ปวดหัว ปวดหัว เพราะว่านอนคิดนั่นเอง นอนคิดนั่งคิดไม่อยู่กับลมนั่นเองนะคะ มันทำให้ลูกไม่ปลอดภัยนะ ฉะนั้นร่าเริงเบิกบานอยู่กับลมหายใจขณะนี้ แขม่วท้องยืดตัวขึ้นสูดลมปล่อยลม อมยิ้มไว้ ขณะแมวทองยืดตัวขึ้นสูดลมปล่อยลมอมยิ้มไว้ทำแค่นี้แหละลูก แค่นี้แหละ ให้ได้ทีละหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง จิตและสติตามลมเข้าไปนะคะ มันจะเห็นความคลั่นเนื้อคลั่นตัวนะคะ ความไม่เที่ยงของข้างในร่างกายมันจะเห็นนะ ความมึนหัวความอะไรข้างในเราไปเห็นดูตรงนี้ ไปเห็นหัวใจเต้นเร็ว ไปเห็นชีพจรสูบฉีดเลือดสูบฉีด นะคะ ทั้งท่อน้ำท่ออาหารท่ออากาศทำงาน ไปดูตับไตไส้พุงว่ามันปวดมันตับไตไส้พุงว่ามันเจ็บมันปวดรวดร้าวมันบิดมันร้าวอย่างนี้นะ หลับตาไปดูข้างใน ถ้าลืมตาก็ขณะทำงานลืมตาแต่จิตอยู่ภายในได้ ทำได้ทั้งลืมตาและหลับตานั่นแหละนะคะ การปฏิบัติธรรม เวลาเรามีภารกิจทางโลกแล้วก็ลืมตาทำงานไป ข้างในก็รับรู้ไปว่าขณะนี้มันร้อนวูบวาบวูบวาบ หัวใจเต้นช้าหรือเร็วชีพจรทำงานให้รู้ตรงนี้ด้วย แล้วก็ขณะที่หน้างานเราทำตรงนี้ด้วยนะ เราทำงานอะไรล่ะ ทำงานด้วยหน้าจอคอม หน้าจอโทรศัพท์ หรือทำงานใช้มือใช้จอบใช้เสียมหรือขับรถอยู่ หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ จะเดินยืนนั่งนอนอยู่แบบไหนก็แล้วแต่ ระลึกรู้ทั้งภายนอกและภายในนะคะ ถ้าเราอยู่ใน สังคมก็ภายนอกก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา บุคคลเหตุการณ์สถานการณ์ อันนั้นเราก็รับรู้รับทราบอยู่นะคะ นะ ส่วนภายในก็คือจิตใจเราคิดอะไรอยู่ร่างกายเราอยู่ในลักษณะไหนนะคะ แต่ถ้าเป็นภายนอกภายในของทางธรรมก็คือภายในคือความรู้สึกเวทนาข้างในภายนอกคือร่างกายภายนอกว่ามันเดินยืนนั่งนอนอยู่หรือนะคะ มันทำอะไรอยู่หรือเนี่ยให้รู้อย่างนี้นะถ้าเป็นทางธรรมนะ แต่ถ้าเป็นทางโลกเนี่ยเราทำงานอยู่กับบุคคลเช่นไร นะคะ ให้รู้ตรงนี้ ทำงานกับบุคคลประเภทไหน ทำงานประเภทไหนงานอะไร นะคะให้รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ทั้งภายนอกและภายในมันจะมีประสิทธิภาพนะคะ ไอ้เรื่องคิดเล็กคิดน้อยแล้วพอแล้วอย่าเอามาคิด ไอ้เรื่องอิจฉาริษยานี่ตัดออกไปเลยนะ เรื่องอาฆาตพยาบาทว่าเขามาพูดไม่ดีกับเราไม่พูดไพเราะอันนี้ตัดออกไปเลยอย่าเอามาแปลงสาร มันเป็นนิสัยของใครของมันนะเขามาพูดดีหรือไม่ดีกับเราเนี่ยมันเป็นนิสัยของใครของมัน เราอย่าไปเอามาแบกอย่าเอามานะคิดให้เปลืองสมอง เรื่องของปากคนนะคะถ้าเราแคร์ปากคนนี่ในชีวิตนี้ไม่มีความสุขแน่นอนจิตหมองลงอบายตลอดเวลาเลยตรงนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะ นี่ฉะนั้นเราอย่าเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยนะคะมันจะลืมเรื่องทำความดี ลืมเรื่องน้ำนะคะข้างในเรา ลืมลมหายใจลืมมาดูแลจิตใจร่างกายตนเองมัวแต่แคร์คำพูดคนอื่นนี่นะ เขามองหน้าก็มาแปลแล้วเขานินทาหรือเปล่าคัดคิดไม่ดีหรือเปล่าเห็นไหม มันคิดไปเรื่อยเลย นะฉะนั้นกลับมาอยู่กับลมหายใจนะคะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มไว้ นะคะสิ่งที่เราทำอยู่นั่นแหละขณะนี้แหละ สังเกตภายในจิตใจและร่างกายสังเกต ภาระหน้าที่ของเราขณะนั้น อยู่กับใครอยู่ในครอบครัวใช่ไหมนะคะหน้าที่บทบาทของเราในครอบครัวต้องทำยังไงต้องทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัส นะสอนลูกสอนหลานในครอบครัวสอนคนในครอบครัวต้องทำดีให้เขาเห็น คิดดีพูดดีทำดีให้เขาเห็นนะคะทำให้ดูนั่นเองอยู่ให้เห็นอยู่ยังไง นะคะ อยู่แบบไหน นะคะเย็นให้สัมผัสก็เย็นจากคำพูดคำจาจากความคิดการกระทำเย็นจิตใจเย็นจิตใจไม่กระโชกโฮกฮากเห็นแล้วยังนี่แหละ เราอยู่ที่เริ่มที่เรานะเริ่มต้นที่ตัวเรานะอย่าไปเริ่มต้นที่คนอื่นนะมันเป็นศิลปะในการดำเนินชีวิตนั่นเอง ฉะนั้นผู้ที่มีศิลปะในการดำเนินชีวิตนะ มันจะไม่ผิดพลาดใน ชีวิตครอบครัวนะคะครอบครัวจะสำเร็จ ถึงแม้ไม่ได้ร่ำได้รวยได้มียศถาบรรดาศักดิ์หรือมีบ้านช่องห้องหอใหญ่โตยังไงก็แล้วแต่แต่ครอบครัวจะมีความสงบสุขภายในมีความรัก นะคะเห็นอกเห็นใจซึ่งกันเนี่ยกันนี่นะ เรียกว่าศิลปะในการดำเนินชีวิต พอขยายออกไปที่ที่ทำงาน เราก็ต้องมีศิลปะในการทำงาน อย่าเอาใจนะคะอย่าเอาหูเอาตาจมูกลิ้นกายใจไปแบกคำพูดการกระทำหรือความคิดของคนรอบข้าง ให้สำรวมกายวาจาใจมโนสุจริตวจีสุจริตกายสุจริตจะไม่มีปัญหาเราก็จะเป็นหน้าบึ้งหน้างอเงางอดใส่คนอื่น หน้าตาต้องฉาบด้วยรอยยิ้มต้องฉาบด้วยความรักความเอ็นดูเมตตานะ ความกรุณานี่นะโดยเฉพาะมุทิตาอุเบกขา นะเขาทำอะไรมาอุเบกขาให้ได้อย่าไปกระเพื่อมกับกิริยาคนรอบข้าง แล้วเราจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เลยนะ ทางเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องเขาก็จะรักเคารพนะนี่แหละจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะลูกนะขยันอยู่กับลมหายใจนั่นเองนะคะอยู่กับลมหายใจเสมอๆลูกจะพบคำตอบแน่นอนค่ะชีวิตนี้ไม่มีอะไรยากเกินไป นะคะ ขมแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มไว้ ขมแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มไว้ทำแค่นี้แหละ ในวันวันหนึ่งนะ นี่เรียกว่าอยู่ภายในนะ ถ้าเราไม่ได้มีภาระหน้าที่กับสังคมกับหน่วยงานนะ เราก็มาอยู่ตรงจุดนี้คือขมแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มไว้แค่นี้ จะไม่มีปัญหากับคนอื่นเลย เราก็ไม่คิดมากจิตตสังขารเราก็จะไม่สร้างนะมันจะอยู่กับความรู้สึกภายภายในนะ เจ็บหัวก็ไม่มีแล้วปวดหัวปวดศีรษะอะไรไม่มีแล้วเพราะมันอยู่โดยธรรมชาตินั่นเอง วันวันหนึ่งแม่อาศัยลมนี่แหละ จะอยู่ในอิริยาบถไหนก็แล้วแต่มันจึงไม่เป็นอะไรนะ ไม่มึนมึนหัวไม่เวียนหัวไม่เจ็บโน่นเจ็บนี่ตับไตไส้พุงของเราก็ปกติ เพราะว่า